ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
XD Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate หก มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> ในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการทำ quest ยังไงให้มันเร็วๆกันนะสูตรนี้ใช้ได้จริงครับทุกคน <laughs> โอเคฮะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับเคลียร์ quest ในด่านยังไงให้มันเร็วๆนะฮะ quest นะครับอ่าใน map นี้นะครับคือเวลาเราทำ quest ใน map นี้นะฮะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเหรียญตานะครับทุกคนเราจะได้เหรียญตาพวกนี้มานะครับเหรียญตาพวกนี้นะครับก็จะบวกเงินเยนให้กับเราเหรียญละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะครับผมแนะนำให้ทำนะครับแล้วก็อันต่อไปครับก็คือยานพาหนะครับทุกคนที่เราจะได้มานะครับอ่ายานพาหนะทำอะไรครับก็เพิ่มความเร็วให้กับเรานะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเลยนะอ่าก็ประมาณนี้ครับและอย่างหนึ่งเลยที่จะได้ครับก็คือพวก quest พวกนี้นะฮะ quest พวกนี้ก็คือว่าเราจะได้พวกแบบอ่าอืมตามด่านนะครับมันจะได้เป็นเยนหรือเปล่านี่แหละมันจะบวกเยนประมาณนี้แหละครับจะบวกทั้งเยนแล้วก็บวกเหรียญตาอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าก็มาดูวิธีกันนะครับว่าเราจะเคลียร์ quest ยังไงให้มันเร็วๆนะครับโอเคนี่ก็คือสูตรของผมนะฮะทุกคนสูตรของผมเลยนะครับก็จะนี่เลยทำตามนี้นะครับวางตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวใช่ไหมคือใครที่มีสามตัวนะครับก็ทำตามผมได้เลยนะครับอ่าก็จะวางอ่าตีครั้งละหนึ่งตัวนะครับเห็นปะประมาณนี้นะฮะแล้วก็เวลาเนี่ยคือมันตีนานนะครับเราจะไปทำอะไรก็ได้นะไปดู YouTube หรือไปทำอะไรก็ได้นะครับเออก็ชิวๆไปนะครับส่วนใครที่มีห้าตัวนะครับก็วางไปเลยนะครับอีกตัวมันจะเป็นสองตัวนะครับสองคู่แล้วก็หนึ่งตัวหนึ่งคู่นะอ่าก็วางไปเลยครับสอง สอง หนึ่งนะแล้วก็ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นนะครับก็คือให้เพื่อนมาช่วยนะครับทุกคนอ่าก็ถ้ามีเพื่อนมาช่วยด้วยก็จะยิ่งผ่านได้ไวขึ้นนะครับก็นี่เลยนะครับทุกคนเราก็ตีไปนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับก็คือว่า เรานะครับจะต้องทำ damage ให้มากกว่าเพื่อนนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่อ่ะเพื่อนทำ damage มากกว่าเรา เราก็จะไม่ได้นะครับ เออ คือเราจะได้แต่เงินแต่ภารกิจเราก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็คือคำเตือนเลยนะฮะ ก็ตามนั้นเลยครับทุกคน คือเราจะเราไม่เอาทั้งหมดนะครับ ไปรวมไว้ตัวเดียว ตัวที่เรามีอ่ะ ไปตีมอนแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่ามันเร็วจริงครับทุกคน แต่ว่าคือมันจะภารกิจเราจะผ่านช้า มันเสียเวลาตีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราตีแยกกันอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดู YouTube ใช่ไหม เออ แล้วก็สบายสบายชิวๆนะครับ ได้ดู YouTube ด้วย เปิดมาก็ได้ทีละสามตัวเลยนะครับ เออ มันจะไวกว่านะ อย่างเช่นสมมุติเรารวมไว้ตัวเดียว เราออกไปดู YouTube บางทีอาจจะดูเพลินใช่ไหม พอกดเข้ามานะครับ ก็ได้แค่ตัวเดียว แต่ถ้าเราวางไว้สามตัว เราอาจจะดูเพลินกลับมาอีกทีเราได้สามตัวเลยนะครับ เออ อันนั้นก็คือข้อดีนะครับ แต่ถ้าเรามีเพื่อนมาช่วยด้วยก็เราจะไปได้ไวกว่านั้นสองเท่าเลยนะฮะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เลือดตอนนี้มันก็อยู่ประมาณ หกสิบสี่สิบ นะครับ เลือดที่เสียไปก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดที่ยังอยู่ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนช่วยตีได้เลยนะครับทุกคน เห็นปะ ตายไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว ภารกิจนะครับ จาก จากตอนแรกมาเป็น สิบหก ขึ้นมา สิบเจ็ด นะ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะ อ่า สิบแปด แล้วนะครับ เห็นปะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ สิบเก้า นะฮะทุกคน ผมก็จะยัดตัวละครผมเข้าไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาช่วยตีด้วยนะ เออ เป็นไง โคตรดี เดี๋ยวผมจะย้ายไปตรงนู้น สามตัวแล้วกันนะครับ อ่า ย้ายไปสามตัว โอเค เหลือไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับ ตอนเนี้ยมัน สิบแปดทับยี่สิบ นะ ตัวนี้ตายแล้วก็ไปยำตัวนู้นต่อเลยนะฮะ คือเนี่ยมันจะเร็วมากเลยครับทุกคน เออ นี่ก็เป็นวิธีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะ บางคนอาจจะแบบพี่ครับผมให้เพื่อนมาช่วยแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ภารกิจนะ ก็เป็นเพราะว่าเรานะครับทำ damage ได้น้อยกว่าเพื่อนนะฮะทุกคน ใช่ไหม ใช่แล้ว นายน่ะทำ damage น้อยกว่าเพื่อนนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน ไททันเขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ เออ เราก็ต้องคอยระวังนะ เราจะต้องมี damage ให้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ เออ เราก็จะได้ไม่พลาดภารกิจนะครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ ภารกิจผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็เอาภารกิจไปส่งกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวัสดีครับเจ้าหญิง สวัสดี เฟรี่โย <laughs> โอ้โห ตัวที่คนละไซส์กันเลย โอเค แล้วก็ภารกิจไปส่งนะครับ แล้วกด confirm confirm เรียบร้อยนะครับ ต่อไปแล้วก็ การตีบอสนะครับพวกนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วนะเพราะว่าบอสพวกนี้นะครับผมแนะนำอ่ะถ้าใครจะทำภารกิจนะครับให้ไปทำในเซิร์ฟปกตินะครับเพราะว่ามันจะมีผู้เล่นทั่วไปนะครับมาช่วยเราตีเราก็จะผ่าน quest ได้ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น วี ไอ พี เราตีสองคนกับเพื่อนมันก็ได้ครับแต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนอ่ะแนะนำให้ไปเซิร์ฟธรรมดานะครับอ่าเราก็ตีไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้ครับทุกคนนี่แหละครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันให้เพื่อนช่วยฟาร์มได้นะครับใช่ไหมล่ะเออใช่แล้วเออขาดกิจเจ้า อ่าทุกคนครับก็คือว่าอ่าเหรียญตานะครับกับยานพาหนะที่ผมได้มาทั้งหมดอ่ะคือผมใช้สูตรนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่าใช้สูตรที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเลยนะนี่เหรียญตาผมก็ได้ครบแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ยานพาหนะผมก็ได้ครบแล้วเหมือนกันนะครับก็คือผมใช้สูตรที่ผมสอนทุกคนไปเลยนะครับก็คือว่าเราจะวางแบบที่ผมบอกนั่นแหละวางตรงนี้ตรงนี้แล้วก็วางอย่างนี้นะครับอ่าก็ให้มาตีอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ตามนั้นเลยนะครับก็นี่เลยผมก็ใช้สูตรนี้จนทำภารกิจจนมาถึงตอนนี้แล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมก็บวกโชคด้วยบวกเงินบวก lucky อะไรก็ได้จากพวกนี้หมดเลยนะฮะอ่าก็เอาสูตรผมไปใช้กันได้นะครับทุกคนเออก็จะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาเต็มตำไปหมดเลยนะเออตอนนี้ผมก็ได้จนครบแล้วนะครับโอเคครับทุกคน trick เล็กๆน้อยๆของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นไงเอ่ยทุกคนก็เอาไปลองใช้ได้กันนะครับ <laughs> โคตรว่าโอเคทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ